รายการค้าวันที่ 27 มกราคม จ่ายชำระหนี้เป็นเงินสด สำหรับใบส่งของใบแจ้งหนี้ที่ค้างชำระ และได้รับใบเสร็จรับเงิน ใบกำกับภาษีจากบริษัทฮาต้า จำกัด บริษัททำการหักภาษีและออกใบหักภาษี ณ ที่จ่าย โปรแกรม smartbiz 366 นะคะ Procure to Pay จ่ายหนี้ค่าสินค้าใบเสร็จรับเงินค่ะ เพิ่ม เปลี่ยนวันที่เป็น 27 เดือน 1 2025 นะคะ ค้นหาเอกสารอ้างอิง เลือกฮาต้าค่ะ รายการสินค้าดังนี้ ไปดูที่ Withholding Tax ค่ะ เลือก 3% จะมียอด 60 บาท ชำระเป็นเงินสดจำนวน 34,715 บาท กดบันทึกค่ะ ดูเอกสารนะคะ เอกสารที่ได้จะเป็นใบเสร็จรับเงินค่ะ ยอด 32,500 ยอดภาษีหัก ณ ที่จ่าย 60 บาท ชำระเป็นเงินสด 34,715 บาทค่ะ กดปิดค่ะ